คุณผู้ฟังเคยตกอยู่ในสถานการณ์ที่เหมือนกำลังจมน้ำ ความรู้สึกหนักอึ้งกดทับที่หน้าอกจนหายใจไม่ออก แต่เมื่อคุณพยายามตะเกียกตะกายขึ้นมาเพื่อขอความช่วยเหลือ คนบนฝั่งกลับตะโกนลงมาว่า ยิ้มเข้าไว้สิ เดี๋ยวทุกอย่างก็ดีเอง หรือเปล่าครับ หรือในวันที่โลกทั้งใบของคุณพังทลายลง อาจจะเป็นการสูญเสียงานที่รัก การจากไปของคนสำคัญ หรือความเจ็บปวดที่อธิบายไม่ได้ แล้วมีใครสักคนเดินเข้ามาตบไหล่คุณเบาๆ พร้อมกับประโยคสุดคลาสสิกว่า ไม่เป็นไรนะ ฟ้าหลังฝนย่อมสวยงามเสมอ คุณรู้สึกอย่างไรในวินาทีนั้น คุณรู้สึกดีขึ้นทันตาเห็น หรือลึกๆแล้วคุณอยากจะตะโกนกลับไปว่า หยุดพูดเดี๋ยวนี้กันแน่ ความรู้สึกอึดอัด คับข้องใจ และโดดเดี่ยวที่เกิดจากคำปลอบโยนที่แสนจะดูดีเหล่านั้น มันไม่ใช่เพราะคุณเป็นคนมองโลกในแง่ร้าย ไม่ใช่เพราะคุณเป็นคนอ่อนแอ และไม่ใช่เพราะคุณไม่มีความอดทน แต่มันเป็นเพราะคุณกำลังตกเป็นเหยื่อของสิ่งที่เรียกว่า Toxic Positivity หรือภาวะคิดบวกเป็นพิษ
ลองทำดู Just Try It Podcast.
สวัสดีครับทุกท่าน กลับมาพบกันอีกครั้งที่ช่องลองทำดู Just Try It Podcast พื้นที่ที่เราจะนำสาระสำคัญจากหนังสือดีๆทั่วโลก มาย่อยให้คุณฟังแบบเข้าใจง่าย เหมือนเพื่อนเล่าให้เพื่อนฟัง และที่สำคัญคือพร้อมให้คุณนำไปลองทำดู เพื่อเปลี่ยนแปลงชีวิตได้ทันที วันนี้ผมตื่นเต้นมากที่จะพาทุกท่านไปสำรวจหนังสือเล่มหนึ่ง ที่ผมกล้าพูดเลยว่า มันเข้ามาตบหน้าเรียกสติสังคมยุคปัจจุบันได้อย่างฉาดใหญ่ หนังสือเล่มนี้มีชื่อว่า Toxic Positivity Keeping It Real in a World Obsessed with Being Happy หรือในชื่อภาษาไทยที่แปลได้ตรงตัวและเจ็บแสบว่า คิดบวกเป็นพิษ เขียนโดย Whitney Goodman นักจิตบำบัดสาวผู้ได้รับฉายาว่าเป็นนักบำบัดผู้ซื่อสัตย์อย่างถึงรากถึงโคน ทำไมเราต้องมาคุยเรื่องนี้กันในตอนนี้ ก็เพราะเรากำลังอยู่ในยุคสมัยที่โซเชียลมีเดียเต็มไปด้วยไลฟ์โค้ชที่บอกให้เราคิดบวกอยู่ตลอดเวลา เราเห็นภาพชีวิตที่สมบูรณ์แบบบน Instagram เราเห็นคำคมสร้างแรงบันดาลใจที่บอกว่า good vibes only หรือขอแค่พลังบวกเท่านั้น จนทำให้เรารู้สึกว่าการมีความทุกข์ การร้องไห้ หรือการรู้สึกแย่กลายเป็นเรื่องผิดบาป กลายเป็นความล้มเหลว แต่ Whitney Goodman กำลังจะบอกเราว่า หยุดเถอะครับ หยุดทำร้ายตัวเองด้วยความสุขจอมปลอม แล้วหันมาโอบกอดความจริงที่แสนเจ็บปวดแต่จริงใจกันดีกว่า วันนี้เราจะมาถอดหน้ากากของคำว่าคิดบวก และค้นหาว่าเส้นบางๆที่กั้นระหว่างกำลังใจกับยาพิษมันอยู่ตรงไหนกันแน่ ก่อนที่เราจะดำดิ่งลงไป ผมอยากให้คุณลองจินตนาการถึงบาดแผล สมมุติว่าคุณโดนยิง มีแผลเหวอะหวะที่แขน เลือดกำลังไหลหาบ แล้วหมอเดินเข้ามา ดูแผลของคุณ แล้วหยิบพลาสเตอร์ยาอันเล็กๆ ลายการ์ตูนน่ารักน่ารัก มาแปะทับลงบนแผลกระสุนปืนนั้น พร้อมกับบอกว่า แปะแล้วนะ เดี๋ยวก็หาย ไม่ต้องคิดมาก คุณคิดว่าแผลนั้นจะหายไหมครับ แน่นอนว่าไม่ หนำซ้ำมันอาจจะติดเชื้อ เน่าเฟะ และลุกลามจนต้องตัดแขนทิ้ง นี่แหละครับคือภาพเปรียบเทียบที่เห็นภาพที่สุดของ Toxic Positivity มันคือการเอาพลาสเตอร์ยาแผ่นเล็กๆ มาปิดทับบาดแผลกระสุนปืน มันคือความพยายามที่จะกลบเกลื่อนความจริงที่เจ็บปวด ด้วยเปลือกนอกที่ดูสวยงาม แต่ข้างในกลับพังทลาย Whitney Goodman อธิบายว่า ภาวะคิดบวกเป็นพิษไม่ใช่แค่การมองโลกในแง่ดีเฉยๆนะครับ แต่มันคือแรงกดดัน มันคือการบีบคั้นอย่างไม่ลดละว่าเราต้องมีความสุข เราต้องคิดบวกในทุกสถานการณ์ ไม่ว่าเรื่องราวตรงหน้าจะเลวร้ายแค่ไหนก็ตาม มันคือการปฏิเสธความเป็นมนุษย์ของเรา เพราะความเป็นมนุษย์นั้นประกอบไปด้วยเฉดสีของอารมณ์ที่หลากหลาย ทั้งสุข ทุกข์ เศร้า โกรธ เกลียด ผิดหวัง อิจฉา การที่เราพยายามจะตัดเฉดสีหม่นๆออกไป แล้วเลือกใช้แต่สีสดใส ก็เหมือนเรากำลังวาดภาพชีวิตที่ไม่สมจริง และที่น่ากลัวที่สุดคือ เมื่อไหร่ก็ตามที่เราเริ่มเชื่อว่า อารมณ์ลบๆ เป็นสิ่งไม่ดี เราจะเริ่มกดทับมันไว้ เราจะเริ่มกดเก็บความรู้สึกจริง ๆ ของเราลงไปในกล่องเล็กๆ ปิดฝาให้แน่น แล้วนั่งทับมันด้วยรอยยิ้มจอมปลอม
คุณผู้ฟังทราบไหมครับว่าร่างกายของเราฉลาดกว่าที่เราคิด เมื่อเรากดดันจิตใจให้ไม่รู้สึก ร่างกายจะรู้สึกแทนครับ งานวิจัยทางวิทยาศาสตร์ยืนยันชัดเจนว่าการกดทับอารมณ์หรือ emotional suppression นั้น สร้างความเครียดให้กับร่างกายอย่างมหาศาล มันส่งผลให้ระดับฮอร์โมนความเครียดพุ่งสูงขึ้น ความดันโลหิตสูงขึ้น ระบบภูมิคุ้มกันทำงานแย่ลง และในระยะยาวมันเพิ่มความเสี่ยงต่อโรคร้ายแรงอย่างโรคหัวใจและเบาหวาน เหมือนกับว่ายิ่งเราพยายามวิ่งหนีความทุกข์เท่าไหร่ ความทุกข์นั้นมันไม่ได้หายไปไหน แต่มันย้ายที่จากในใจไปฝังอยู่ในเซลล์ร่างกายของเราแทน และรอวันที่จะระเบิดออกมาในรูปแบบของความเจ็บป่วยทางกาย และสิ่งที่โหดร้ายไปกว่านั้นคือสิ่งที่เรียกว่า the shame spiral หรือวงจรแห่งความละอาย ลองนึกภาพตามนะครับ เมื่อคุณกำลังเศร้าเสียใจอย่างสุดซึ้ง แต่สังคมบอกคุณว่าต้องคิดบวกสิ สิ่งที่เกิดขึ้นในของคุณคืออะไร คุณจะเริ่มโทษตัวเอง คุณจะเริ่มคิดว่าทำไมเราถึงอ่อนแอแบบนี้ ทำไมคนอื่นเขาผ่านไปได้ แต่เรายังจมอยู่กับที่ เราคงเป็นคนไม่เอาไหนที่จัดการอารมณ์ตัวเองไม่ได้ เห็นไหมครับว่าจากเดิมที่มีแค่ความทุกข์จากปัญหา ตอนนี้คุณมีความทุกข์ชั้นที่สองเพิ่มเข้ามา คือความรู้สึกผิดที่ตัวเองมีความทุกข์ นี่คือกับดักที่ร้ายกาจที่สุดของ Toxic Positivity มันทำให้เรารู้สึกแย่ที่เรารู้สึกแย่ และทำให้เรารู้สึกโดดเดี่ยว เพราะเราไม่กล้าบอกใครว่าเรากำลังพังทลาย กลัวจะถูกมองว่าเป็นคน toxic หรือเป็นคน negative ที่ไม่มีใครอยากคบหา ยิ่งไปกว่านั้นในมุมมองของความสัมพันธ์ การคิดบวกเป็นพิษ คือนักฆ่าความสัมพันธ์ตัวฉกาจเลยทีเดียวครับ ลองจินตนาการดูสิครับ ถ้าคู่รักของคุณเดินมาบอกว่าเขากำลังเครียดเรื่องงานมากๆ เขากลัวจะถูกไล่ออก แล้วคุณตอบกลับไปทันทีว่า โถ่เอ้ย อย่าคิดมากเลย อย่างน้อยเธอก็ยังมีงานทำนะ คนอื่นตกงานเยอะแยะ คุณอาจจะคิดว่าคุณกำลังให้กำลังใจ แต่สิ่งที่คู่รักของคุณได้ยินคือ ความรู้สึกของเธอไม่สำคัญ หรือเธอไม่มีสิทธิ์ที่จะบ่น ประโยคที่ขึ้นต้นด้วยคำว่า อย่างน้อย มักจะเป็นประโยคที่ทำลายความรู้สึกได้รุนแรงที่สุด เพราะมันคือการเปรียบเทียบความทุกข์ มันคือการลดทอนคุณค่าของประสบการณ์ที่อีกฝ่ายกำลังเผชิญ เมื่อฝ่ายหนึ่งรู้สึกว่าพูดอะไรไปก็ไม่ได้การรับฟังที่แท้จริง เขาก็จะเริ่มเงียบ และเมื่อความเงียบเข้ามาแทนที่บทสนทนาที่ลึกซึ้ง ความสัมพันธ์ก็เริ่มเปราะบาง และค่อยๆ พังทลายลงในที่สุด แล้วมันลามไปถึงเรื่องของความเชื่อด้วยนะครับ Whitney Goodman พูดถึงเรื่องนี้ไว้น่าสนใจมากเกี่ยวกับวัฒนธรรม manifestation หรือกฎแรงดึงดูดแบบสุดโต่ง ที่บอกว่าเราดึงดูดสิ่งที่เราคิด ถ้าเราคิดดี สิ่งดีๆ จะเข้ามา ถ้าเราคิดร้าย สิ่งร้ายๆ จะเข้ามา ฟังดูเหมือนจะดีใช่ไหมครับ เป็นการเสริมสร้างพลังอำนาจให้ตัวเอง แต่ลองมองในมุมกลับดูสิครับสำหรับคนที่เพิ่งแท้งลูกสำหรับคนที่เพิ่งตรวจเจอโรคร้าย หรือคนที่ประสบอุบัติเหตุ แนวคิดนี้กำลังบอกพวกเขาทางอ้อมว่า นี่เป็นความผิดของเธอ เธอคงคิดลบสินะ ถึงดึงดูดเรื่องแบบนี้เข้ามา หรือจักรวาลจัดสรรสิ่งนี้มาให้เธอ เพราะเธอสมควรได้รับมัน นี่คือการกล่าวโทษเหยื่อที่โหดร้ายที่สุดภายใต้หน้ากากของจิตวิญญาณ มันทำให้คนเจ็บปวดต้องแบกรับความผิดบาปที่พวกเขาไม่ได้ก่อ ทีนี้หลายท่านอาจจะเริ่มสงสัยแล้วครับว่า อ้าว แล้วการคิดบวกมันไม่ดีตรงไหน เราควรจะกลายเป็นคนมองโลกในแง่ร้าย นั่งจมกองทุกข์ไปวันๆอย่างนั้นหรอ ไม่ใช่ครับ Whitney Goodman ไม่ได้บอกให้เราเลิกหวัง หรือเลิกมองหาแง่งามของชีวิต แต่เธอพยายามจะชี้ให้เห็นความแตกต่างระหว่างการคิดบวกที่ดีต่อสุขภาพ กับภาวะคิดบวกเป็นพิษ จุดตัดมันอยู่ที่คำว่ากาลเทศะ และการยอมรับความจริงครับ เพื่อให้เห็นภาพชัดที่สุด ผมขอยกเรื่องเล่าเปรียบเทียบที่ยอดเยี่ยมมากที่ผมได้ฟังมาจากบทความหนึ่ง ที่เขาได้รีวิวหนังสือเล่มนี้ และผมคิดว่าเป็นคำอธิบายที่ดีที่สุดเท่าที่เคยได้ยินมา ท่านเปรียบเทียบว่าการคิดบวกก็เหมือนกับการออกกำลังกายครับ
ลองจินตนาการดูนะครับ การออกกำลังกายเป็นสิ่งที่ดีไหมครับ ดีมากครับ มันทำให้ร่างกายแข็งแรง สร้างภูมิคุ้มกัน ทำให้เราสดชื่น ถ้าคุณร่างกายปกติ แข็งแรงดี การออกไปวิ่ง ไปเข้ายิม คือสิ่งที่ควรทำเพื่อป้องกันไม่ให้เราป่วยง่าย การคิดบวกก็เช่นกันครับ ในวันที่ชีวิตราบรื่น หรือเจอปัญหาเล็กๆ น้อยๆ การมีทัศนคติที่ดี การมองโลกในแง่บวก มันคือการสร้างภูมิคุ้มกันทางใจ ทำให้เราไม่เครียดง่าย ทำให้เรามีแรงฮึดสู้ แต่ลองจินตนาการว่าวันนี้คุณป่วยหนัก คุณเป็นไข้สูง สี่สิบ องศา คุณปวดร้าวไปทั้งตัว หรือคุณเพิ่งขาหักมาหมาดๆ แล้วมีคนมาบอกคุณว่า เฮ้ย ลุกขึ้นไปวิ่งสิ ออกกำลังกายมันดีนะ เดี๋ยวก็หาย คุณจะรู้สึกยังไงครับ มันบ้าไปแล้วใช่ไหมครับ การบังคับคนป่วยหนักไปวิ่งมาราธอน ไม่เพียงแต่จะไม่ช่วยรักษาโรค แต่มันจะทำให้เขาตายเร็วขึ้น อาการทรุดหนักลง คนที่มีความทุกข์แสนสาหัส คนที่กำลังเผชิญวิกฤตชีวิต คนที่จิตใจกำลังแตกสลาย ก็เหมือนกับคนป่วยหนักครับ สิ่งที่พวกเขาต้องการในตอนนั้นไม่ใช่การออกกำลังกาย หรือการคิดบวก แต่สิ่งที่พวกเขาต้องการคือการรักษา และการรักษาทางใจที่ว่านี้ คือการได้รับการรับฟัง การได้รับการยอมรับว่าความเจ็บปวดของเขานั้นมีอยู่จริง การได้พักผ่อนทางความรู้สึก และการมีใครสักคนนั่งอยู่ข้างๆ โดยไม่ต้องพยายามลากเขาไปไหน นี่แหละครับคือหัวใจสำคัญ Whitney Goodman เสนอแนวคิดที่เรียกว่า radical acceptance หรือการยอมรับความจริงอย่างถึงที่สุด มันไม่ใช่การยอมแพ้ แต่มันคือการกล้าหาญที่จะมองหน้าความเจ็บปวดแล้วบอกว่า ใช่ ตอนนี้มันแย่มาก ตอนนี้เรากำลังเจ็บปวด และมันสมเหตุสมผลแล้วที่เราจะรู้สึกแบบนี้ การยอมรับความจริงคือจุดเริ่มต้นของการเยียวยา เหมือนกับการที่หมอต้องวินิจฉัยโรคให้ถูกก่อน ถึงจะรักษาได้ ถ้าเรามัวแต่ปฏิเสธว่า เราไม่ป่วย เราสบายดี เราก็ไม่มีวันได้รับการรักษาที่ถูกต้อง และเมื่อพูดถึงการเยียวยา มันนำเราไปสู่ประเด็นที่ละเอียดอ่อนมากๆ นั่นคือเรื่องของครอบครัว หนังสือเล่มนี้ไม่ได้พูดแค่เรื่องคิดบวก แต่ยังเจาะลึกไปถึงไดนามิกของครอบครัวที่ซับซ้อน โดยเฉพาะครอบครัวที่มีลักษณะ Narcissistic Family System หรือระบบครอบครัวแบบหลงตัวเอง ครอบครัวแบบนี้มักจะยึดถือ ภาพลักษณ์สำคัญกว่าความจริงใจ สมาชิกในครอบครัวถูกกดดันให้ต้องแสดงออกว่า เรารักกันดี ครอบครัวเราอบอุ่น ห้ามเอาเรื่องในบ้านไปเล่านอกบ้าน ห้ามแสดงความโกรธพ่อแม่ ถ้าใครสักคนลุกขึ้นมาพูดความจริง หรือแสดงความไม่พอใจ คนคนนั้นจะกลายเป็นแกะดำหรือแพะรับบาปทันที ในขณะที่คนอื่นๆ จะทำหน้าที่เป็นผู้ให้ท้ายเพื่อรักษาสถานะเดิมของครอบครัวไว้ ในครอบครัวแบบนี้ Toxic Positivity คืออาวุธที่ใช้ควบคุมสมาชิกครับ คำพูดอย่าง พ่อแม่ทำไปเพราะรักนะ ยังไงก็เป็นครอบครัวตัดกันไม่ขาดหรอก หรือกตัญญูเป็นเครื่องหมายของคนดี มักถูกใช้เพื่อปิดปากคนที่ถูกทำร้าย เพื่อให้พวกเขายอมจำนน และทนอยู่ในความสัมพันธ์ที่เป็นพิษต่อไป Whitney Goodman กล้าที่จะแตะประเด็นเรื่องการตัดขาดความสัมพันธ์ ซึ่งเป็นเรื่องต้องห้ามในสังคมไทยและหลายสังคม เธอบอกว่าบางครั้งการรักษาระยะห่าง หรือแม้แต่การเดินออกมาจากครอบครัวที่ทำร้ายจิตใจซ้ำๆ อาจเป็นหนทางเดียวในการรักษาชีวิตและสุขภาพจิตของเราไว้ มันไม่ใช่เรื่องของการเนรคุณ แต่มันคือเรื่องของการปกป้องตัวเอง และการสร้างขอบเขตที่แข็งแรง
ฟังมาถึงตรงนี้ ผมเชื่อว่าหลายท่านคงเริ่มเห็นภาพแล้วว่า เราเผลอทำร้ายตัวเอง และคนรอบข้างด้วยความปรารถนาดีมามากแค่ไหน คำถามสำคัญต่อมาคือ แล้วเราจะทำอย่างไรกันดี ถ้าเราอยากจะเลิกเป็นมิสเตอร์หรือ Miss Toxic Positivity และกลายเป็นพื้นที่ปลอดภัยให้กับตัวเอง และคนที่เรารักจริง ๆ เราต้องเริ่มลองทำดูอย่างไรบ้าง ผมขอสรุปเป็น Just Try It Toolkit ชุดเครื่องมือฉบับพกพาที่คุณสามารถนำไปใช้ได้ทันทีครับ อย่างแรกเลยครับ เปลี่ยนคำพูด เปลี่ยนความรู้สึก ลองสังเกตตัวเองดูนะครับว่า ในเวลา ยี่สิบสี่ ชั่วโมงข้างหน้า คุณเผลอใช้คำว่า อย่างน้อย หรือไม่เป็นไรหรอก ไปกี่ครั้ง ถ้าคุณเจอเพื่อนที่กำลังทุกข์ใจ ให้ลองกลืนคำพูดพวกนั้นลงไปก่อน แล้วเปลี่ยนมาใช้คำถามปลายเปิด หรือคำพูดที่ยืนยันความรู้สึกแทน แทนที่จะพูดว่า อย่าคิดมากเลย เดี๋ยวก็ดีขึ้น ให้ลองพูดว่า เรื่องนี้มันฟังดูหนักมากเลยนะ เราเข้าใจเลยว่าทำไมเธอถึงเครียด แทนที่จะพูดว่า สู้ๆนะ คิดบวกเข้าไว้ ให้ลองพูดว่า เราไม่รู้จะช่วยแก้ปัญหายังไง แต่เราอยู่ตรงนี้นะ เธออยากระบายอะไรไหม หรืออยากให้เราแค่นั่งเป็นเพื่อนเฉยๆ เห็นความแตกต่างไหมครับ แบบแรกคือการผลักไสความรู้สึก แต่แบบหลังคือการโอบอุ้มความรู้สึก keyword สำคัญคือ เราเห็นความเจ็บปวดของเธอ และเธอก็ไม่ได้บ้าที่รู้สึกแบบนั้น แค่นี้แหละครับ พลังของการ validation มันมหาศาลมาก มันทำให้คนฟังรู้สึกว่าเขาไม่ได้อยู่ตัวคนเดียวในโลก อย่างที่สอง อนุญาตให้ตัวเองเป็นมนุษย์สำหรับตัวคุณเอง เมื่อไหร่ก็ตามที่ความรู้สึกแย่ๆเข้าจู่โจม อย่ารีบไล่มันไปครับ ลองนั่งลงกับมันสักพัก เหมือนชื่อ Instagram ของผู้เขียน Sit with it ลองถามตัวเองว่า ตอนนี้เรากำลังรู้สึกอะไร ความโกรธนี้กำลังบอกอะไรเรา ความเศร้านี้กำลังบอกว่าเราสูญเสียอะไรไป จำไว้นะครับว่า อารมณ์ลบๆ ไม่ใช่ศัตรู แต่มันคือเข็มทิศ ความโกรธบอกเราว่าขอบเขตของเราถูกล้ำเส้น ความอิจฉาบอกเราว่าเราต้องการอะไร ความเศร้าบอกเราว่า สิ่งนั้นสำคัญกับเราแค่ไหน ถ้าเราฟังเสียงของอารมณ์ เราจะเข้าใจตัวเองมากขึ้น และแก้ปัญหาได้ตรงจุดมากขึ้นครับ อย่างที่ สาม เลิกเป็นช่างซ่อม แต่จงเป็นนักฟัง ธรรมชาติของเราเมื่อเห็นใครมีปัญหา เราอยากจะพุ่งเข้าไปซ่อมทันที อยากเสนอทางออก อยากบอกวิธีแก้ แต่เชื่อไหมครับว่า ส่วนใหญ่แล้วคนที่กำลังระบาย เขาไม่ได้ต้องการทางแก้ อย่างน้อยก็ยังไม่ใช่ในตอนนั้น เขาแค่ต้องการพื้นที่ระบาย ลองฝึกที่จะฟังเพื่อเข้าใจ ไม่ใช่ฟังเพื่อตอบโต้ ลองถามเขาดูสิครับว่า ตอนนี้เธอต้องการให้เราช่วยหาทางออก หรืออยากให้เราแค่รับฟังเฉยๆ การถามประโยคนี้นอกจากจะแสดงความเคารพแล้ว ยังช่วยให้เรารู้บทบาทที่ถูกต้องในสถานการณ์นั้นๆ ด้วยครับ และสุดท้าย สร้างขอบเขตให้กับผู้หวังดีที่เป็นพิษ ถ้าคุณเป็นฝ่ายที่ถูกยัดเยียดความสุขจอมปลอม คุณมีสิทธิ์ที่จะปกป้องความรู้สึกตัวเองครับ คุณสามารถบอกคนเหล่านั้นอย่างสุภาพได้ว่า ขอบคุณที่เป็นห่วงนะ แต่ตอนนี้เรายังไม่พร้อมจะมองในแง่ดี เราขอเวลาเสียใจสักพัก หรือเราแค่อยากระบายให้ฟังเฉยๆ ยังไม่อยากได้คำแนะนำ การสื่อสารความต้องการของเราออกไปตรงๆ จะช่วยให้คนรอบข้างเรียนรู้วิธีที่จะดูแลเราได้ถูกต้องมากขึ้นครับ
ท่านผู้ฟังครับ ชีวิตคนเรามันไม่ได้เป็นเส้นตรง และมันก็ไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบตลอดทาง บางวันมันก็มีหนามตำ มีโคลนตม มีพายุฝน การที่เราบอกว่าชีวิตดีๆในวันที่เรายืนอยู่กลางพายุ มันไม่ได้ช่วยให้เราไม่เปียก และมันไม่ได้ช่วยให้พายุหยุด สิ่งเดียวที่จะช่วยเราได้คือการยอมรับว่า เฮ้ย ฝนตกหนักว่ะ เปียกไปหมดแล้ว หนาวด้วย แล้วหันไปกอดคนข้างๆ หรือหาที่หลบฝนเพื่อรอเวลาให้มันผ่านไป หนังสือ Toxic Positivity ของ Whitney Goodman เล่มนี้ ไม่ได้มาเพื่อบอกให้เรากลายเป็นของขวางโลก แต่มาเพื่อปลดปล่อยเราออกจากกรงขังแห่งความคาดหวัง กรงขังที่เขียนป้ายติดไว้ว่า ห้ามมีความทุกข์ เธอคืนสิทธิ์ความเป็นมนุษย์ให้กับเรา สิทธิ์ที่จะร้องไห้ สิทธิ์ที่จะอ่อนแอ สิทธิ์ที่จะโกรธ และสิทธิ์ที่จะไม่โอเค เพราะสุดท้ายแล้วความเข้มแข็งที่แท้จริง ไม่ได้เกิดจากการกดข่มความรู้สึก แต่เกิดจากการยอมรับความรู้สึกเหล่านั้น แล้วก้าวเดินต่อไปทั้งๆทที่ยังเจ็บปวดต่างหาก ก่อนจะจากกันวันนี้ ผมขอทิ้งท้ายด้วยประโยคหนึ่งจากหนังสือที่ผมชอบมากครับ Whitney Goodman บอกว่า ความสัมพันธ์ที่แท้จริง ไม่ได้สร้างขึ้นจากความรู้สึกที่ดีเท่านั้น แต่สร้างขึ้นจากการที่เราพร้อมจะอยู่เคียงข้างกันและกัน ผ่านทั้งช่วงเวลาที่ดี และช่วงเวลาที่เลวร้ายที่สุด วันนี้ผมขอท้าทายทุกท่านครับ ในอีก ยี่สิบสี่ ชั่วโมงข้างหน้านี้ หากมีใครสักคนเดินเข้ามาหาคุณพร้อมกับความทุกข์ ขอให้คุณลองห้ามใจตัวเอง ไม่ให้รีบหยิบยื่นคำปลอบใจแบบสำเร็จรูป ไม่ต้องรีบบอกให้เขาสู้ๆ ไม่ต้องรีบบอกให้เขาคิดบวก แต่ให้ลองใช้ความเงียบ การสบตา และคำพูดง่าย ๆว่า เราอยู่ตรงนี้นะ ลองทำดูนะครับ แล้วคุณจะพบว่าบางครั้งสิ่งที่มีค่าที่สุดที่เรามอบให้กันได้ ไม่ใช่คำแนะนำที่ฉลาดล้ำเลิศ แต่คือหัวใจที่พร้อมจะรับฟังต่างหาก สำหรับหนังสือ Toxic Positivity คิดบวกเป็นพิษเล่มนี้ แนวคิดไหนที่คุณผู้ฟังโดนใจที่สุด หรือใครเคยมีประสบการณ์โดนคำพูดคิดบวกทำร้ายจิตใจมาบ้าง ลองแชร์ประสบการณ์ หรือคอมเมนต์แบ่งปันกันที่ด้านล่างนี้ได้เลยนะครับ พื้นที่ตรงนี้เปิดกว้างสำหรับทุกความรู้สึก ไม่ต้องโลกสวยก็คุยกันได้ และแน่นอนครับ ถ้ามีหนังสือเล่มไหนอีกที่คุณอยากให้เรานำมาสรุป เจาะลึก และชวนมาลองทำดูด้วยกันในครั้งต่อไป แนะนำกันเข้ามาได้เลยนะครับ ผมอ่านทุกคอมเมนต์แน่นอน สำหรับวันนี้เวลาของเราหมดลงแล้ว แต่การเดินทางเพื่อเข้าใจตัวเองและผู้อื่นเพิ่งจะเริ่มต้นขึ้น แล้วอย่าลืมนะครับว่า ทุกการลองทำดูคือก้าวแรกสู่การเปลี่ยนแปลงที่ยิ่งใหญ่ในชีวิตคุณเสมอ ไม่ว่าเรื่องเล็กหรือเรื่องใหญ่ ขอแค่ได้ลองทำดู พบกันใหม่ในตอนต่อไปครับ สวัสดีครับ